ตอนนี้พักกินข้าวครับเนี่ย145ถามแม่หนุ่มว่า145ครับรุ่นนี้ฮีโน่ครับ ตัวนั้น175รุ่นเดียวกับของผมนะครับนั่นรุ่นเดียวกันกับที่ผมใช้ ที่ไอ้หนุ่มเต้ วันนี้รถ มาซื้อดินที่บ่อนะครับเนี่ย รถ ฮีโน่ ทั้งสองคัน145กับ175ครับ กำลังออกจากบ่อ งานเที่ยวครับงานเที่ยว อีกคันหนึ่งอยู่ในบ่อนี่เป็น หัวการ์ตูน210ไปงั้นโอ้ สายจวดจ้าด กำลังขึ้นจากบ่อครับโอ้ดินแข็งมากครับ ขุดวันนี้ฟัน เหงือกหักไปหนึ่งเล่มครับโอ้โห สู้ ดิน แข็งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับช่องหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับผม ฝากกดติดตามหน่อยนะครับวันนี้210หัวการ์ตูนว่างั้นครับโอ้ แรงครับ โอ้เป็นยังไง ว้ายว่ามันรถผู้ใดไหม ฮะ โอ้มิดรอเลยครับโอ้ รอเอา แบบไม่ต้องเกตดินเนาะโอ้มาตรฐานมาตรฐานเอาแบบนี้เราไม่ได้เกตดินมันวะ คุณครูครับคุณครูวันนี้มาขับรถไถให้ครับ ครูวันหยุดวันพ่อเนี่ยโอ้ย เอา โอ้ย ห่วยฉันรถไถดึงมาคือขึ้นง่ายแท้ วันนี้คุณครูมารับไป พิเศษวันนี้วันนี้วันหยุดวันพ่อนะครับคุณครูมาช่วยคนขับรถไถขาด โอ้มาตรฐานมาตรฐาน ติดมิดล้อเลยถ้าเจอรถไถ75นี่แป๊บเดียววาย ลองความแรง ครับดินแข็งมากครับซุปเปอร์โก้ เหงือกหักเลยครับเนี่ยโอ้ยไม่อยู่ครับเหงือกหักตรงนั้นก็ ฟันจะร่วงดินแข็ง เป็นพลานครับเป็นยังไงขุดแบบไรคือให้มันหัก โอ้ยสูบว่าได้ที วันนี้ซุปเปอร์โก้ดินแข็งครับดินตับควาย ตับม้า เหงือกหักอันนั้นน็อตขาดเดี๋ยวไปซื้อน็อตมาใหม่ โอ้ เจอสายแข็งเนาะ ฟันจะไม่มีขุดถ้าไม่มีฟันขุดนี่ว่ายบ่ได้ต่างได้เลยนี่ เอาเดี๋ยวจะไปซื้อน็อตก็เด้อทันเด้อ โอ้งานเขางานเขา ไว้ ครับก็มาวิ่งอยู่ถนนนะครับพอดี ทางพังนะครับก็เลยมาซ่อมนะครับมาซ่อมเพราะว่าเราต้อง รับผิดชอบเราวิ่ง อยู่เส้นไหนแล้วก็รับผิดชอบถ้าเป็นถนนลูกรังก็ซ่อมลูกรังนะครับ อันนี้เป็นคอนกรีต แล้วก็ยางมะตอย มาปะไว้ก่อนนะครับปะ เพื่อ วันนั้นเอาหินคุกมาลงนะครับหินคุกมาลงเรียบร้อยวันนี้ก็เอา ยางมะตอยมาลงนะครับยางมะตอยถุง มาลงปะไว้ก่อนมันถึงจะไม่ฝุ่นเยอะ เป็นยังไง เมียบ่ ฮะ
ครับผม
เมียบ่
บ่ครับบ่
เดี๋ยววาย
เห็นแล้วเนี่ยแก้เมียนะ
เดี๋ยว เปิดฝาดิ
แห้ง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 ก็โต
แห้งๆก็เก่าดิ เราวิ่งแล้วก็ซ่อมด้วยนะครับ ถ้าผมไปวิ่งเส้นไหนก็รับผิดชอบหมดนะครับ ครับ